ครับพ่อกับแม่นี่แหละ
สามเถื่อ
สามเถื่อ
จับขันขึ้นมาบัดน้ำกันนั่น
จับกันนำกันขึ้นมา
ก้มไปใส่พ่อใส่แม่ก้มลงก้มลงลูกเออสั่นแล้ว เดี๋ยวนอก
เป็นผัวเป็นเมียเบิ่งกันเอาเด้อบาดนี้เด้อ
เออ
มันคิดมันผากเลยฟังความกันคอยเว้าคอยจากัน มันมักฮักกันตัวจังเอา
สั่นตัวเนาะ
คันบ่มักบ่ฮักก็ บ่เอาคันสั่งก็บอกว่าสั่งเมื่อซาเจ้าให้ว่าผู้เป็นเมียนั่น ผู้เป็นผัวคันเมียเว้าก็ให้ฟัง
บ่ให้สร้างได้บ่ให้สร้าง
ให้ฟังกัน
บ่ให้สร้างเลย
ถิ่มนิสัยเก่าบาดนี้ ตัวเป็นพ่อเป็นผัวแล้ว
พ่อแม่ก็ว่างเพิ่งว่างอิงลูกได้เนาะ
ผัวเพิ่นก็อาศัยเพิ่งเฮานี่ล่ะ
เนาะเฮาใหญ่เบิด
ว่าง่ายๆมันบ่แม่นเรื่องง่ายได้สร้างเป็นโพหันมันง่ายเอาผัวเอาเมียแต่ว่าก่อเป็นเฮือนหันมันยาก
ยาก
สร้างเป็นโพหันมันบ่เฮิงพอดีสร้างเป็นโพใช้เวลาเดือนหนึงก็ได้เออ แต่ว่าก่อเป็นเฮือนนี่มันก็ยากแน่ก็ให้อดให้ทน อดทนเอา ตัวใดก็ได้
มาไปเออ เจ้าคนทุกสิ่งทุกอย่างเลยเว้ยให้มันอยู่ต้องกัน
หาผัวฝรั่งให้มันเด้อค่ะแม่ผูกให้ก็ได้ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีอายุมันควรยืน
ไปกับหมอภาพบอกไปนั่นอยู่ผู้นี้ หมอภาพเว้ย
นะหมอภาพ เออเออเอาเอา แข่งได้คันน่ะแต่ให้เขากล่าวอยู่ดีมีแห้ง
พ่อแม่ก็บ่มีได้เฒ่าปานมันสิไปหาจังได๋รับจ้างไผสิมาจ้าง
อาศัยลูกใส่เต่าไปแล้ว
อาศัยลูกใส่เต้า
เนาะไปคือกัน
ถ้าลูกของยาไทยก็ฝากไม่ให้ใส่น้ำแน่
เนาะ
เออเออ เอา นี่ดีกว่าเขามาเยอะเออ เรื่องเฮือนใหม่ใจหาเต็มเทิงเอาเมียใหม่ก็ให้ดีมีแห้งให้กับผู้นำด้วยปราศจากโรคไข้บ่มีไข้บ่มีหนาว
เออ
มันควรยืนเออ
เออแน่
ผูกรวดผูกรวดไม่ว่าแล้วไม่ใช่แนวดีๆทั้งนั้น
เออมา
เอาไว้ก่อน
ก็ยังภาพผูก
กันได้ได้ก็ให้บอกมันได้ยังก็ดี
ว่ากันแนวมันดีก็ดีไปหมดเนาะ
บอกเอา
แนวมันดีเว้ยแนวบ่ดีมันอยู่
เอาเอา
ใส่นี่โลด
อยู่ในบ้านบ่ได้ผัวสิมาอยู่น้ำจังผัวเนาะ
แม่
เออ มาเห็นมาสางหน้าปลาวายบา
ย่ายบ้านนี้เพิ่นก็ได้
ขุดข้อแม่ยายก็ไปสางกันเด้อขุดดอนขุด
บ่
เดี๋ยวให้มันแปลแน่
ดำหน้า
เอาเออว่ามันเป็นแนวใดก็ได้
เอามาแขนสองแขนดีมาบ่แขน เออน้ำบ่ใหญ่เสีย
เออ
เดี๋ยวปั๊บเด้อบัดนี้เด้อ
ข่าวแรงได้ไหวเหรอ
ได้ไว้บ่ใหญ่เสียอื่น
ไปลูกไผ่ก็ไปดำหน้าให้กินได้แม่เนาะ โอ้เพิ่นยังเรียกให้ลูกไฟไปดำหน้า
ดำหน้าเป็นอยู่บ่เนาะ
ใส่หัวจุ่มน้ำมง
เอาไปผูกมึงก่อน กูจะใส่ของ
โอ้มานั่งอยู่แดดบัดนี้
ผัวเกียเมียทิพย์ ผัวยิบเมียแซว ดีนักที่แซวแนว
จะหัวเห็ดแรกเห็ดง่าย ลูกผัวว่าเรียนสอนหอยผัว
อันนี้สิออกไป
เรายากก็เศร้ากินก็ได้ ดี
เศร้าได้บ่
แต่กินหลายบ่ดีดอก
ลองเพลงตีเขีย
คอยเป็นไปดอก
เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน
ขอให้มีความสุขความเจริญ
จมแขนแม่จมแขน
ห่วย
เอาจบต่อดากได้
จบซอยกันบาดนี้
นี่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 เขามานี่
บัวนะเขาไปแคบเช้า
ขามาพี่ไม่ใช่ขามาพี่ ผูกแขนอยู่ดีไม่แห้ง
อย่าได้ขาดจี เศร้าเราไม่ได้
เอาเอาเองเขาบาดนี้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบอกได้แล้วบ่เป็นหยัง
เขาสัญญากันไหลพ่อแห้ง
เว้าจีล่ะ
ไม่ได้ใจนะอ๋อไม่ได้ยิน
เศร้าเมาเศร้าเศร้าเราเศร้ากินเศร้า
ต่อไปนี่ให้เจ้ากินเหล้าแก้วเดียวมาสั่น
เว้าตัวนี้เว้า
เรามันก็จะแก่
ก็นี่ไม่ใช่เท้าได้นี่ไม่ใช่เท้านะคะก็มาแต่ขายอันนั้นมาแตงไม่ใช่เท้า
แม่เถาใหญ่เนี่ยเถาใหญ่นี่
แล้วไงไม่เท้าจ้อย
หลายในบาทนี่พวก
คืออะไรย้อนหลัง
คุณพันธ์เนี่ย
น้ำน้ำเตยนี่อยู่
จมแขนแม่
ไม่แห้งเลยบัดนี้ จะควบได้บัดเอาลูกเอาผัว
ไปให้ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่คนเดียวมอง
แล้วแล้ว
จังซอยหัวขัว
สาเทวดา
ใจแห้งได้
อ่า
มีแต่สิ่งดีๆเขามาสู่ชีวิตเงินแสนให้ลังเขาบาทเงินล้านให้ลังเขาทง
มันมันนั่นเพื่อนจะฟ้องบ่ได้ บ่แล้วลงไปแล้วบ่หัน
กลัวแล้วบ่
ไปคุณ
ความหามันหอม
พี่มึงไม่ใครบ่ปกติมึงกินข้าวว่าเป็นมันไม่ใคร
จิ้มไม่หิว
มึงต้องกินมึงต้องมาไม่หิว
มาพี่กินน้ำมันเสี่ยงถึงมาผมนะ
กินทอดไข่กินปีไปทอดไข่มาให้น้องแม่น้องกินทอดไข่
ทอดไข่อยู่บ่เถียงเลย